ช่องเคทีรถไถซิ่งครับ รีวิว M6040 ครับ พร้อมใช้นะครับ เล่มทะเบียนครบครับ รถสีเดิมๆครับ รถเดิมๆนะครับ สีสันของเขานะครับ รถเดิมๆครับ ไม่มีรั่วซึมครับ ยางก็จะมีแตกตรงหัวยางครับโอตานิท้ายแห้งๆครับ โคนหลังเดิม เดิมหมดนะครับ มีหลังคาหน่อยครับเดิมๆแห้งๆทำงานยาวๆครับ ยางหน้าใหม่ครับ สีเดิมนะครับ สีเดิม ไม่ได้ย้อมแมวครับ ตามสภาพเลยครับ รถแห้งๆ รถใช้งานประจำสนใจก็สอบถามได้ครับ 369,000 บาท 369,000 บาทครับ 0804059425 0804059425 ครับ พิกัดเกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิครับ